ใกล้ๆบ่สั่งสอง
บอกเองอยากให้มันตำๆอย่างนั้น มันยังไง เออเกือบได้แล้วแหละหมกหนึ่ง
อุ้ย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 
อย่าไฟดูดคนนะเว้ย
สองสองแม่สอง
ตอนมันเป็นนั่นดอกนะ
สมัยก่อนเนาะแม่เนาะ
โอ้ยเต็มเบี้ยเลย
ลงมาแบบ โกยจังซี่แล้วจุ่มลงจุ่ม
จุกใส่ครุ
ทุกวันมันไม่ค่อยมีคนเขาไปขุดที่ไหนแม่เป้มัน
หลายเด้อนี่
เวลาดอกอันนี้
ได้
อันนี้มัน
อันนั้นไป
ยังไม่
น้อยอันนี้
ขายถุงละ10 บาทยังเต็มถุงปุ๋ย
ลงมา
เอออันนี้แหละเดี๋ยวไฟใช่ไหม
ใส่ถุงละ 10 บาทเต็ม
นั่นมันไปหาไฟนะรถไฟ
ต้องส่งไปทางพูนนะ
เออเอาอย่างนั้นเอา
เดี๋ยวไฟส่งมาหาแม่
ให้มันแตกกระจายหลายเรามันใกล้ๆหรอก
เดี๋ยว
เดี๋ยวถ่ายวิดีโอเถอะโถเลย
นั่นแหละ
น่ะอยู่เลาะขาเต็ม แรงเข้าตา
เออเติมลงแล้ว
อย่าเงยลูกอย่าเงยแมลงเข้า ฝุ่นมันเข้า
นั่งเลย
เจ็บแมงจีนูนครับผมเจ็บแมงจีนูน
นั่งดูตรงนี้แหละ
น้ำ
นี่
มันไม่ค่อยเยอะ
แมงจีนูนครับ
เนี่ยมันบิน
ในโฮมขาม
เห็นมันบินไหม
มันหมดลง ยังกับใครวะ
เจ็บมือเจ็บมือ โอ้ไม่ใช่ฉันต้มมันนั่นไว้
แม่น
บกงดเหรอวะ
ก็เทิดไปว่า เดี๋ยวจะไปเอา
แม่ยายไปดู
นี่อะไรเด้อเนี่ย มีตัวใคร
ได้เปิดไฟไว้ มันก็บอกไป ดาวมันก็ไฟมันจะวิ่งหาไฟฟู่เลย
เจ็บอ้วนเจ็บเจ็บเข้ามา มันบ่ลงวะต้องหลอดไฟเงา
ก็มาอยู่ แต่มันไม่โดนไฟวะ
เอาครับเอาฝากไว้ซ้ำนี่แหละ
เปิดไฟห้องน้ำทำไมอย่าก่อน
หาอยู่หากินครับ
มันก็ไปหลายทาง
มันคือเปิดไง เออมาส่องเปิดไฟ
ลงอยู่ได้หลายอยู่ ได้กินแลง
เวลานั้นนี่ยกไฟขึ้นนิดนึงให้มันไปก่อนแล้วก็ค่อยต้อมลงเวลามันบินไปใกล้เราก็โยกไฟลง ให้มัน
โอเคครับผมส่ำนี้แหละครับ
มันจะ ได้ลงเลยเอาไฟลงเวลามันบินบินเราก็ เดินเอาไฟลงรอบหน้ามันเลยมันจะทำมันจะตกเลย
เราเต็มเลยนะ